เฮ้ย เฮ็ดเบาๆเนี่ยตี มันจะถือหัวล้านกูอยู่แล้วเนี่ย
โทษโทษโทษแต่ท่านได้พ่อนะ
เออ ว่าแต่ผ่าน่วมมึงนี่สีสวยสดงดงามขนาดเลยเนาะ
กับธรรมดาล่ะอาทิตย์นี้ครบรอบแต่งงานแล้วนะ ก็เลยจัดจักหน่อย
โอ้ย กูว่าแล้ว ผ้าห่มนวมนี่ยับอยู่ยี่เลย
ธรรมดาเนาะมันครบรอบแต่งงานอะนะคันบ่แม่นมันมือครบรอบนี่ บ่ได้ซื้อผ้าห่มนวมใหม่เด้ พอดีว่าน้องมุกเขาเป็นคนประหยัดอะนะ
เออ ต่างจากน้องฝนเลยเฮ้ยใส่เงินเก่งขนาดเลย
จังได๋
ก็ตื่นเช้ามาเนี่ยขอเงินกูแล้ว 3,000 บาทอะ
3,000 บาทเลยบ่
แล้ว พออาบน้ำแล้ว ขออีก 2,000 มึงว่ะ
อีก 2,000 นี่เป็น 5,000 เลยเด้
เออ แล้วก่อนจะออกจากบ้านนี่ ขอกูอีก 5,000 บาทมึงว่ะ
อีก 5,000 เป็น 10,000 แล้ว เอ้ยฝนเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
กูกับบ่รู้คือกัน เพราะว่ากูกับเคยให้มันจักเถื่อ